ว่าเริ่มเข้าส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเรามีการกำจัดวงขนาดไหนยังไง
ช่วงเช้ามีการ วางกำลังในการเข้าทำการตรวจค้นตามแผนปฏิบัติการนะครับ ซึ่งท่านอธิบดีได้เป็นผู้นำทำการตรวจค้นด้วยตัวเอง พร้อมด้วยทางผู้ว่าราชการจังหวัดและทางฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายทหาร รวมถึงในส่วนของสำนักพุทธนะครับ ในการร่วมกันปฏิบัติงานตั้งแต่เช้าอยู่ในโซน A ทั้งหมดในช่วงเช้าครับ ส่วนในช่วงบ่ายก็จะมีการดำเนินการตรวจค้นเพิ่มเติมใน โซน B นะครับ เข้าใจว่าในส่วนของการดำเนินการ ภารกิจในวันนี้เนี่ย ผมว่ากว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจน่าจะเป็นช่วงเย็นหรืออาจจะต่อเนื่องไปถึงกลางคืนก็ได้ อันเนี้ยคงต้องรอข้อสรุปจากชุดที่ลงไปในพื้นที่ในการปฏิบัติการ นะครับ
แผนที่เราวางไว้เนี่ยเราต้องการที่จะยังไงฮะซีลพื้นที่โซน A ให้เคลียร์ทั้งหมดเลยแล้วขยับไปเป็น B หรือว่าเรามีเป้าหมายพิเศษที่จะเข้าเป็นโซนไหนยังไงหรือเปล่าฮะ
การดำเนินการต้องเรียนว่าพื้นที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ เรามีการกำหนดพื้นที่ครับรับความรับผิดชอบ ในชุดที่เราได้วางแผนในการดำเนินการไว้ มีชุดร่วมปฏิบัติการอยู่แล้วครับ อย่างที่เรียนให้ทราบก็คงต้องค้นให้สิ้นข้อสงสัยในพื้นที่ เพราะนั้นคงต้องมีความละเอียดอ่อนในการที่เข้าทำการตรวจค้นด้วย แล้วก็คงต้องใช้ระยะเวลา การดำเนินการในครั้งนี้นะครับ ก็พยายามที่จะ ดำเนินการใน เพื่อต้องการให้เกิดความรอบคอบ รวมถึงให้สิ้นข้อสงสัยในอนาคตว่าจุดบางจุดเนี่ยมันมีการหลบหรือซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่หรือเปล่านะครับ ก็คงต้องใช้เวลาในการดำเนินการจนถึงช่วงเย็น
เบื้องต้นได้รับรายงานในส่วนของการที่มา
ยังไม่มีความผิดปกติครับก็คือ
หรือการพยายามที่จะขัดขวางการเข้าตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
ไม่มีครับ ตอนนี้ก็ถือว่าราบรื่นดีครับ ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ
แล้วในส่วนของโซนที่ทางวัดไม่ให้เข้าไปอย่างเมื่อวานที่มีปะทะกันทางนั้นที่เราคิดว่าจะเข้าเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ครับ ในช่วงที่ทั้งเข้าโซน A ด้วยโซน B ด้วย แล้วอาจจะต้องมีความต่อเนื่องในการดำเนินการ อันนี้ในส่วนของภารกิจในการดำเนินการตามแผนเนี่ยเราได้วางกำลังแล้วก็ได้วางข้อกำหนดในการดำเนินการต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เห็นมีการเตรียมเฮลิคอปเตอร์มาพร้อมที่ลานจอดฮอนี่
ก็ ปกติก็มาทุกวันแหละครับ
อ๋อ
แต่เรื่องของการเตรียมความพร้อมในส่วนของกองบินตำรวจร่วมกับทาง กองบังคับการตำรวจตชด.ภาค 1แล้วก็กองอำนวยการร่วมนะครับ
วันนี้ความยากง่ายในการปฏิบัติภารกิจเป็นไงบ้าง
เท่าที่ทราบจากการติดตามสถานการณ์ไม่พบว่ามีอุปสรรคในการดำเนินการนะครับ อุปสรรคในการดำเนินการอย่างเดียวคือพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการดำเนินการ แล้วก็ ความร่วมมือกับคนในพื้นที่ด้วย เพื่อให้การดำเนินการตรวจค้นเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาในครั้งที่แล้วนะครับในการตรวจค้นก็ จะมีปัญหาเรื่องห้องเข้าไม่ได้กุญแจคล้องอยู่อะไรต่างๆ
อ่า
ปัจจุบันก็ยังไม่พบปัญหาตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าการตรวจค้นในครั้งนี้ก็ถือว่าได้รับความร่วมมืออย่างดี ครับเดี๋ยวผลการดำเนินการอย่างไรเนี่ยผมว่าท่านอธิบดีท่านพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองได้เข้าไปกับ กองอำนวยการร่วมกับเจ้าที่หลายหน่วย
ครับ
ผมว่าจะได้ข้อสรุปและรายละเอียดตอนช่วงเย็นๆหรือหัวค่ำในวันนี้ครับ
จะมา ผลการตรวจค้นนี่เราจะมาหารือประชุมกันที่นี่ใช่ไหมฮะ
เข้าใจว่าข้อสรุปในการดำเนินการตรวจค้นน่าจะไปสรุปที่คลองหลวง
อ๋อ
นะครับทางสภ.คลองหลวงในช่วงเย็นและช่วงหัวค่ำ นะครับ
วันนี้ยังมั่นใจไหมครับว่าพระธัมมชโยยังอยู่
ก็ต้องรอผลการตรวจค้นนะครับเดี๋ยวผมว่าช่วงเย็นก็น่าจะมีข้อมูล ความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ
ท่านครับและกำลังที่มีอยู่เนี่ยมันเพียงพอต่อการเข้าไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ไหมครับ
เพียงพอครับเพียงแต่ว่าการเข้าไปดำเนินการเรามีการจัดชุดปฏิบัติแล้วก็แบ่งกำลังไว้ กำลังภายนอกก็ดูแลความปลอดภัยดูความเรียบร้อยทั่วไปกำลังในส่วนของการบินสำรวจพื้นที่ ในส่วนของทางอากาศเองก็ดูของความผิดปกติในการหลบหนีอะไรต่างๆก็ดูทุกจุดนะครับแล้วกำลังในการเข้าพื้นที่ก็มีชุดกำลังในการปฏิบัติก็ถือว่า เป็นแผนที่เราได้วางไว้ในการดำเนินการครับ
วันนี้เราจะทำให้เสร็จภารกิจหมดไหมครับทั้งอาคาร100 ปีอาคารบุญรักษา
พยายามครับพื้นที่ค่อนข้างเยอะครับก็เดี๋ยวต้องรอผลการดำเนินการตรวจสอบในชุดปฏิบัติการในพื้นที่
อย่างกรณีวันนี้ถ้าไม่เสร็จเนี่ยพรุ่งนี้สามารถปฏิบัติได้ต่อเนื่องไหมครับ
ผมยังไม่อยากยืนยันไว้อย่างนั้นไม่อยากจะพูดอย่างนั้นนะครับคงต้อง
ขณะนี้ดีเอสไอได้นำกำลังเข้าตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายใน 3จุดสำคัญ
ให้ ผลการดำเนินการในช่วงเย็นเนี่ย ได้ข้อสรุปซะก่อน
ที่มีข้อสงสัยว่าพระธัมมชโยจะใช้
นะครับ ขอบคุณนะครับ